thank hum.

ก็คือเขาพาเพื่อนๆหลายคนเ้าไปสี่หาคนและเพระว่าตอนเ้าม์นนี้กาพนโต๊ะเขาบัไดไปเกี่ยวเขาให้กันเลยได้ไปเก็บมากใหมป่ปลาแล้วเอเคทุกคนมีแต่ติดตามเบิ้งนะ้ำพุาแบบยาวเลยนี่แหละทีมงานเขาไปก็คือหลายคน ใส่เสื้อลายเียมบาเปือกคุยยางกอนใส่เสื้อสีดำมือนลูกเอาไปหลายคนเนียมวลเนี่เมียมบาเปือกยางกอเียบาปอก

ไปไปปับบอัพอนี่มีก่อนเป็นอยออกไปค่ะเก็บอันนี okay. ้กับต้นมักจัน

ngàn hào ăn mẹ ai chẳng như thế ມ្រូពីស់ចំមាន់າ្រដែក្រាំងួយៈល្រាស់ខ្ញ្ញ្ទាំងួយៃក្រាំងួយៃកៃទំ្រៀះ เเปลือกขึ้นแต่ว่าขึ้นโปเป็น นี่แหละคนงานที่สาวรอนเป็นผู้ขึ้นเพื่อนผู้ขึ้นกับน,นักหน้าคือการควายานแต่ว่าจำเป็นเขาได้มาตองได้ขึ้นเขาได้บรลา ุงนี้ตกขึ้นเก็บเพิ่นก็ย่านคือกันเนี่ยแต่สิให้เมีเบาเปือกเพนผู้แบงเจ

เมียบาเปลือกแดงมะเพียงกับเรียบร้อยเขาได้กระสำนนี้าตว่าเขาไปหลายคนกับแบงกันคือละเล็กละน้อยเดี๋ยวคุณุเลอเอ็นมีแพร่มาใช่ไน ເຮົາພາກັນກັບເຮົາມາພັກຢູ່ໃກ້ຫ້ວຍເນາະລ້າງຕີນລ້າງມືລ້າງໝາກກ້ຽງທີ່ເຮົາເກັບໄວ້ແລ້ວຊິມາກິນຢູ່ນີ້ລອງລົດຊາດຫວານຫຼືສົ້ມ

เขาเก็บมากไม้แล้วกับเขาพากันลับพักหนึ่งอื่นก็ับมไ,ได้นั่งพักผ่อนอยู่นี่ก่อน ถ้าบ้านไปใส่พ้าบ้านก็เริ่มออกค่ะ เขามาหอเืีอนกะบไ้ยสาวพืเพื่นตำสมมะฮง <c oughs> เพื่นหนึ่นตำเป็น <c oughs> เคยอยู่ในเมือง

กาไปอีกันคะนานกันอนแล้วแต่เวนไดกาแฟได้ช่วยแก็เวนหนักโอ้ยดูกระถงกะูกเจงได้การลาวที่ด่านเง้ดางเป่ากระแบบส่องอะไรไทยคิ

ตอนนี้ทีมงานพวกเขากัมานั่งกินส้ม,มเขาตำมะคุงเอามาพี่น้องมากินส้มน้ำกันรนะ้านอาหารจีนจานจังๆแล้วก็พี่หล่อหลาจ๋าหนูจะะุนจะหากักงานกินยัง 嗯你看。Mm.

nè ca mẹ cha ca mẹ hùng ừ, nhung đạp ừ, rồi động nhà không phải con nặng không nặng đâu